สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ คลิปนี้นะครับก๊อฟจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มารับชมรีวิวนะครับรถครอบครัวนะครับรถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งนะครับ ก็คือตัว Ford Everest นะครับ Everest เนี่ยของเราเนี่ยมีจำหน่ายทั้งขับ 2 ขับ 4 เนาะก็มีหลายรุ่นนะครับ แต่วันนี้รถที่ก๊อฟมารีวิวจะเป็นตัวสปอร์ตนะครับสปอร์ตก็จะมีเฉพาะขับ2นะครับก็เป็นรุ่นที่ ได้กระแสดีนะครับ ตั้งแต่ตัว gen เดิมยันมา gen นี้นะครับ ได้รับการตอบรับดีเพราะว่าอะไรราคานะครับ ถ้าปัจจุบันเนี่ย1,585,000 แต่เป็นตัวที่มีเทคโนโลยีนะครับ การขับขี่ขั้นสูงเหมือนตัว ไทเทเนียมนะครับ หรือว่าพวกตัวขับ 4 ทุกตัวเลยนะครับก็เป็นรถที่ คุ้มค่านะครับ อาจจะเหมาะกับสายที่เป็นครอบครัวใช้งานในเมืองนะครับ หรือว่าขับรถต่างจังหวัดแต่ไม่ได้แบบไปลุยแบบขับ 4 นะครับ ก็เป็นรถที่ตอบโจทย์ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ วันนี้นะครับก็ แต่งแบบจัดเต็มนะครับ ทั้งชุดแต่งทั้ง wrap สีนะครับ เดี๋ยวก็พาไปชมก่อนไปรับชมครับ ฝากลูกค้าทุก ๆ ท่านครับ ฝากกดไลค์ครับ กดแชร์ กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทร ID ไลน์ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ นี่พระเอกของเรานะครับ Ford Everest Sport นะครับ ก็ แพ็กเกจ B นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรครับ เป็น single turbo เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด เกียร์ออโต้ฟอร์ดก็สามารถเล่นเป็น manual หรือ semi auto ได้ก็เปลี่ยนเกียร์ได้ที่หัวเกียร์นะครับ โดยการบวกลบนะ แรงม้าสูงสุด 170 แรงม้านะครับ แรงบิด 405 นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่าย 1,585,000 บาทนะครับ ก็ถ้าใครสนใจสีขาวมุกก็บวกเพิ่ม 12,000นะครับ แต่สีที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับ มันไม่ใช่สีเดิมของรถเนาะ มันเป็นการ wrap นะครับ อันนี้สีก็จะเป็นสี Seament Grey นะครับ เป็น เทานะ เป็นเทาฟ้านะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็คันนี้ทำเป็น two-tone นะครับ ก็ ตัดดำเงานะเพื่อให้เข้ากับตัวชุดแต่งที่เป็นรุ่นสปอร์ตนะครับ พวกนั้นก็ชุดตัดตัวสีรถจะเป็นดำเงาอยู่แล้ว คันนี้ก็จะเป็น two-tone แบบนี้เลยนะฮะก็แล้วก็คันนี้นะครับเพิ่มเติมนะครับตัวอะคริลิกนะครับคำว่าเอเวอเรสต์นะครับในปีโมเดล 2025 นะครับอะคริลิกเอเวอเรสต์ที่ฝากระโปรงไม่มีมาแล้วนะครับก็ต้องติดเพิ่มเติมนะครับอ่ะใครจะติดของแท้ของแต่งอะไรยังไงก็สามารถเลือกได้นะครับ ชุดแต่งครับวันนี้ก็เป็นชุดแต่ง Victor นะครับแล้วก็กระจังหน้าก็เลือกเป็นของ Victor เลยนะครับตอนนี้ Victor V2 กำลังได้รับความนิยมมากๆนะครับก็กระจังหน้าสีดำเงาครับแต่คันนี้นะครับเพิ่มเติมความโดดเด่นให้กับกระจังหน้าก็เพิ่มมามัสแตงสีโครเมียมครับแล้วก็สติกเกอร์นะครับนี่3สีแบบนี้นะครับสติกเกอร์ก็จะติดไม่ติดก็ได้นะครับจะติดแบบไหนก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับ ทุกท่านชอบนะออกแบบได้เลยนะรถเรานะครับ ม้าก็มีหลายไซส์มีหลายสีนะครับไฟด้านบนกระจังนะครับก็มีขาวกับส้มสามารถเลือกได้ไฟข้างกระจังที่เป็นตัว U ตรงนี้นะครับก็มีขาวกับน้ำเงินนะครับ แต่ละท่านก็ถ้า ต้องการสีไหนก็เจาะจงได้นะครับ คันนี้ใส่ครอบไฟครับเป็นสีดำเงานะครับก็ให้ ไฟหน้าดูคมดูเข้มมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวรถนะครับที่ปัดน้ำฝนก็เป็นอัตโนมัตินะครับไฟหน้าเป็น LED Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติครับเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะ มีมาพร้อมไฟตัดหมอกเป็น LED นะครับมาจากโรงงานนะคันนี้ก็ใส่สเกิร์ตครับสเกิร์ตด้านหน้าก็เป็นของ Victor นะครับวันนี้ก็ทำเป็นสี two-tone นะครับก็เป็นสีตัวรถนะครับตัดดำเงาท่านใดจะทำดำเงาหมดเลยนะครับดำด้านหมดเลยหรือยังไงก็สามารถแจ้งได้ตัวรถมีห่วงลากคู่หน้านะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานมาอยู่แล้วเนาะ อ่ะคันนี้แพ็กเกจ B นะครับเมื่อกี้บอกไปแล้วนะมีระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะใช่ไหมครับคันนี้มีกล้อง360องศานะครับกล้องรอบคันเซ็นเซอร์ด้านหน้า4จุดครับมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัตินะครับ ตรวจจับยันคนระบบรักษาเลนเรานะครับตั้งให้พวงมาลัยสั่นก็ได้นะครับหรือจะดึงกลับเข้าเลนก็ได้นี่มีมาเตือนการหลับในก็มีนะครับควบคุมความเร็ว cruise control เรามีเราตั้งเป็น Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go ได้เลยก็ควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างแบบหยุดนิ่งแล้วไปต่อนะครับของเราหยุดยันศูนย์เลยนะ คิ้วล้อครับก็มากับชุดแต่ง Victor นะครับก็มีให้เลือกนะแบบแนบกับแบบโป่งแบบนี้ก็จะเป็นแบบโป่งนะครับก็จะเหมาะกับการใส่กับ ล้อแต่งนะครับเพราะว่ามันจะคุมล้อมิดนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าแหละครับว่าแต่ละท่านจะจัดทรงยังไงเนาะสีก็เลือกได้ครับดำเงาดำด้านแจ้งได้เลย ระบบเบรกครับเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า นะแล้วก็คันนี้ใส่ล้อนะครับขนาด20นิ้วเนาะเป็นล้อแต่ง จับคู่กับยาง AT นะครับยางตัวนี้ก็ 275 55 20 นะครับยางก็เลือกได้ครับว่าเราจะใช้ยางแบบไหน AT HT RT ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยนะครับ แก้มข้างนะครับเป็นคลิประบายความร้อน ตัวครอบกระจกนะครับเป็นดำเงามาอยู่แล้วมีไฟเลี้ยวครับมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถ นะครับ มีเตือนจุดอับจุดบอด blind spot นะครับราวหลังคาเป็นสีดำอยู่แล้วคันนี้เพิ่มเติมคือกันสาดแท้เข้าไปฟิล์มเซรามิกครับเลือกความเข้มได้เลย เบ้ารองมือคันนี้ใส่เป็นสีดำเงานะครับมือเปิดเป็นสีดำเงาอยู่แล้วมาพร้อมกับระบบ smart key ครับถัดล็อกรถกำมือปลดล็อกรถได้เพียงแค่มีกุญแจอยู่ที่ตัว บันไดครับเป็นบันไดสีดำนะครับ ครอบฝาถังน้ำมันเป็นสีดำรถเราเติมดีเซลนะครับเติมได้ทุกชนิดช่วงล่างด้านหลังของเอเวอเรสต์เป็น one link นะครับ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้าครับมีไฟเบรกดวงที่3มีน้ำล้างกระจกปัดกระจกไล่ฝ้านะครับมาพร้อมเลยเนาะ ไฟท้ายเป็น LED Signature นะครับนี่เป็น LED Signature คันนี้เพิ่มเติมนะครับคาดท้าย Everest แบบมีไฟพร้อมกับคาดท้าย Cayenne เข้าไปนะครับ ไฟตัดหมอกหลังมีนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังมี 4 จุดมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนเมื่อถอยและระบบช่วยเบรกนะครับแล้วก็ใส่สเกิร์ตด้านหลังครับ Victor นะครับวันนี้ท่อก็เลือกเป็น Infinity แบบนี้นะครับได้รับความนิยมมากๆเนาะท่านใดชอบท่อทรงสี่เหลี่ยมก็แจ้งได้ จะเป็นโครเมียมจะเป็นดำก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับเราชอบเนาะ ภายในเป็นเบาะหนังครับมีแอร์หลังเบาะไฟฟ้าคู่หน้า8ทิศทางพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ก็จอเรือนไมล์8นิ้วจอกลาง12นิ้วครับ Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยรองรับโทรฉุกเฉินเมื่อเกิดอุบัติเหตุมีโหมดการขับขี่ด้วยกันทั้งหมด4โหมดนะครับ คุ้มนะเหมือนที่ผมบอกอะเห็นไหมครับนี่ ท่านใดสนใจก็ส่งรูปและคลิปมาได้นะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ